โอ้ขี้งัว งัวยางงาม เดี๋ยวสบายดีใบทันสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวป้าทันสิพาไปเบิงไปยามม่อนติ
อืม
ไปยามมันให้อย่างม่อนนะ
กลัวม่อนกลัวม่อน
เกียร์ม่อนอ๋อไปให้อาหารม่อนนั่นเองนะคะ ระหว่างที่รับชมป้าทันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการนำคลิปต่อไปด้วยจ้า อ่ะไปเจียม่อนกันจ้ะพี่น้อง โอ้ยยุงกัดหน้าผากย่างคัน ฝนมันตกอ่ะย่างหกเลยสวนน่ะ นี่ปลาปลาปลามอน ปลามอนเพิ่น
มาเบิ่งว่าเก็บใส่อันนี้แล้วมัน สำบายดีบ่
นี่หญ้าหวานของงัวนะคะ ไปให้เบิ่งให้เบิ่งหม่อนกัน มาเจียมันเฮ็ดหยังก็เอ้ยมายามหม่อน
บ่แม่นมาเบิ่งว่ามันมีมดมีหยังมาลงบ่
อ๋อ
เก็บใส่จ่อไว้นี่
เก็บใส่จอไว้ว่ามันมีมดมีหยังมาลงบ่
อืม อืม
อันนี้เจ๊ผาด้วยนี่
มันสุกหมดแล้วมันสุกหมดแล้ว
โอ้ยม่อนสุกเบิดแล้วติ
สุกหมดแล้วอันนี้เป็นฝักหลอกแล้วนี่
อืม
เป็นตัวฝักแล้วนี่
เป็นฝักหลอกแล้วโอ้เขาก่อน
นี่ตัวม่อนเลย นี่ตัวม่อน
ตัวมอนนะคะ อันนี้ตัวมอน
อืม อืม ตัวไหม
ตัวใหม่
อันนี้มันสุกแล้วนี่อันนี้มันสุกแล้ว
บอกดังๆได้ไหมเนาะ
อันนี้มันสุกแล้ว
เออนี่ไม้สุกแล้วนะคะ
เออ อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจับได้จับได้ดีนี่มัน
นัก นักขี้กระเดียมมือ
มันก็น่าคิดก็เดียมแม่มันนึบนับนึบนับ
อืม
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 เป็นไงฉันจับเนี่ยเธอ
เดี๋ยวดู
โอ้ยจะจับหลายหัวย่าน <laughs>
<laughs>
หัวย่านโอ้โอ้โอ้ <laughs> ตอนเป็นเด็กน้อยจับได้อยู่ได้ละแบบมันก็ขยะแขยงอ่ะ
อืม
มันหนึบหนับหนึบหนับโอ้
อืม
ย
อันนี้มันเข้าฟักแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้เข้าฝักแล้วนะคะ
อันนี้เข้าฟักแล้วอันนี้ท่านได้เข้าฟัก
อันนี้ยังไม่ได้เข้าฝักอืม
อืม
อันนี้เลี้ยงโดนบ่เนี่ยมันค่อยสิเป็น
สาม
เป็นฝักจังสิ
สามสิบห้ามื้อ
พี่ผามันสิไต่นี้แล้ว
สามสิบห้าวัน
สามสิบห้ามื้อ
อืม
สามสิบห้ามื้อจากหม่องนี้แม่นบ่
บ่แล้ว
บ่แล้ว
จากที่ว่านี่มันมาแตกออกเป็นตัวบี้
อ๋อ
เป็นตัวบี้แล้วก็มันเป็นตัวน้อยๆ
อ่าเป็นตัวบี้แล้วก็มาเป็นตัวน้อยๆ
อืม อืมมันก็มานี่
สะแล้วก็มาเข้าฝัก
อืมมันเข้าฟัก
สามสิบห้ามื้อ
อืม
ไหนหามื้อมันที่เข้าฝักแบบซี่
อืม
แล้วเขาก็ที่ไปสาวหลอกแม่นบ่
เออแล้วก็เป็นตัวดักแด้
แล้วก็มาเป็นตัวเด็กแด้ให้เรากินกึบกับกึบกับ
ให้เรากินกึบกับอืม
<laughs> เดี๋ยวนี้ดักแด้มันโลจักบาทพี่ผา
โลละร้อยบ้านเราอะ
โลละร้อย
อืม
เดี๋ยวนี้ดักแด้โลละร้อยแล้วแต่สมัยก่อนเลยอ่ะ
ฟรี
สิบกว่าปีที่แล้วเนาะสี่สิบบาทเนาะสมัยก่อนน่ะ
อืม อืม
พอมันมาเป็นแบบว่านิยมตอนนี้หนึ่งกิโลละหนึ่งร้อยบาทแล้วนะคะเฉพาะดักแด้
อืม เส้นไหมก็กิโลละพันสี่พันห้า
เฉพาะเส้นไหม
เส้นไหมก็พันสี่หรือพันห้า
พันสี่หรือพันห้าแล้วแต่คุณภาพแม่นบ่
อืมแล้วแต่คุณภาพของไหม
อ่า ให้ออกไปข้างนอก
ไป ไปทางไหน
ไม่ล่ะ
เก็บมื้อเช้านี่เนี่ย
อ๋อ
มันทันได้เข้าฝักเนี่ย
อ๋อมันยังไม่ได้เข้าฝัก
อืม อันนี้ยังไม่เข้าฝักเนี่ยกำลังจะเข้าฝัก
อือ อ๋อเก็บจากต้นมาใส่นี่
อืม
อืมมันกำลังสิเริ่มเข้า
อืมเห็นไหม
มันกำลังสิเริ่มยักใยแล้ว
กำลังถัก ถักใยของมัน
อืมกำลังสักใยแล้วนะคะ เนี่ยมองเห็นบ่
อืม ดูดิ
อืม
มื้อเช้าบ่มาถ่ายเนาะ ล้นกระด้งอยู่
เอาบ่ฮู้เด้
ข้อยฟ้าวว่าซั่น
อันนี้เพิ่นเก็บม่อนอยู่จ้ะ
ล้นกระด้ง
พายข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวยุงมันสิเข้าไป
นั่น
แม่นบ่
แมงวัน
อ๋อแมงวัน แมงวันเข้าไปกัดม่อนติ
อืม
มันม่อนสิตายติบัดทีนี้
ตายแล้วเป็นแผล
อ๋อ เขาก็เลยต้องกางมุ้งไว้นะคะ
อืม กางมุ้งไว้กันแมงวัน
อันนี้เพิ่นเก็บม่อน เดี๋ยวไปยายให้ไปสิเอาไปยายหม้องพุ่นติ
เอาไปย้ายใส่จอ
อ๋อ ไปยายใส่จอ เจ๊ตำเองติตำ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 อันนี้เองติ
ตำมันเลย
ตำสินเอง เอาไม่ใช่สิ เอามาสาวหลอกเอง
สาวหลอกเอง สาวใหม่
แต่มื้อนี้
เขาเอิ้น
มื้อนี้เราบ่ได้สาวไหมดอกเนาะ
บ่บ่ ยังบ่ได้สาวดอก สามสองมื้อจั่งสิได้สาว
อีกสองวัน
เออ
ก็บ่ได้ถ่ายแล้วเพราะว่าบ่อยู่แล้ว
อืม แล้วถ่ายส่งไปให้
โอเค ถ่ายแน่นอนสิเด้อ
อืม ถ่ายส่งไปให้ แม่ใหญ่สมบูรณ์ตัวสาว
แม่ยายสมบูรณ์สาวติ
เออ ว่าสิไปเกี่ยวข้าวช่วยแม่ใหญ่นา
เอาแล้วเหรอติ
แล้วแล้ว
เอาเขาไม่ได้ได้ปิดคลิปเลย
เออ ปิดคลิป เสร็จแล้ว
โอเค เดี๋ยวฝ่าวเด้อ อืม อันนี้เขาก็กำลังจะชักใยนะคะ ป้าทานก็ขอขอบพระคุณทุกการรับชมเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่า ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจป้าทันตลอดเวลาขอบคุณเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชม รับชมแล้วป้าทันก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า Thank you for watching. See you later. แห้งๆรวยๆ ปังๆ ทุกบ้านทุกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ ว้ายกำลังดึบดับดึบดับอยู่เลย